สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี เปลี่ยนเมนูเปลี่ยนภาษาในเครื่องนะครับของ Motorola gp2200 ip68 เป็นตัวนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนภาษาในเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะครับตัวนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะเป็นภาษาจีนนะครับเนี่ย
欢迎使用。
แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนพอเราจะเข้าเมนูเห็นไหมครับมันก็จะเป็นภาษาจีนหมด
菜单设置。
เห็นไหมครับถ้าท่านได้ภาษาจีนก็โอเคนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ก็ทำตามนี้เลยนะครับเรามาเปลี่ยนภาษาพร้อมกัน กดเมนูไปหนึ่งทีครับปุ๊บ
菜单设置。
ไปเมนู28นะครับเมนู28นะครับหรือแบบลัดกด28เลยครับ
2
28นะครับปุ๊บ
8。
เนี่ยครับเมนู28นะครับเสร็จแล้วนะครับได้เมนู28แล้วให้กดเมนู1ทีครับปุ๊บ
菜单设置。
อ้าวไม่ทันครับกดเมนู1ทีครับปุ๊บ มันจะเลื่อนมาบรรทัดล่างเห็นไหมครับตัวแรกมันจะเป็นภาษาจีนนะครับเราก็เลื่อนลูกศรขึ้นให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
确定。
ก็คือเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับทีนี้เราเปลี่ยน
菜单设置。
เมนูไปแล้วนะครับเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วแต่เสียงมันก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ วิธีเปลี่ยนภาษาจีนให้เป็นภาษาไทยนะครับ ให้ขอโทษนะครับให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้มันรองรับ จีนกับอังกฤษ2ภาษาเท่านั้นนะครับ กดเมนูครับเพื่อจะไปเปลี่ยนภาษานะครับ
菜单设置。
ไปเมนูที่7นะครับเมนูนี้เลยครับ voice นี่ครับตัวนี้เห็นไหมครับข้างล่างมันเป็นภาษาจีนอยู่ให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับเนี่ยครับเสร็จแล้วก็กดลูกศรขึ้นให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
语言选择。Confirm.
มันจะบอกว่า confirm นะครับก็คือเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นภาษา อังกฤษนะครับ
1
เนี่ยครับ1
5 3 6 2 5.
เห็นไหมครับ
Cancel.
ใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ